สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับเก่ามาเชียร์เด้อครับผมครับมื้อนี้ก็วันที่ 29 ครับพี่น้องเนาะ ครับทุกๆเซียนทุกๆท่านเพิ่นก็เริ่มจะมาสรุปตัวเลขให้กับพี่น้อง FC เด้อครับผมก็คือเป็นช่วงโค้งสุดท้ายก็ว่าได้ครับพี่น้องเนาะโค้งสุดท้ายที่จะมา คัดเด็ดที่เด็ดตัวเลขให้กับพี่น้อง FC ครับผมเป็นแนวทางเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเด้อครับผม ครับในงวดวันที่ 1 กรกฎาคม 67 ครับ คลิปนี้ก็จะเป็นแนวทางตัวเลข ของอาจารย์เซียนเขาใหญ่ครับผมเพิ่นจะมาย้ำโค้งสุดท้ายให้ครับพี่น้องเนาะบ่ว่าจะเป็น110 หน่วยบนครับผมสายบน หรือว่าเลขล่างได้อครับพี่น้องครับผมครับ เอาก่อนที่จะไปรับชมรับฟังตัวเลขกับอาจารย์เซียนเขาใหญ่โค้งสุดท้ายก็มาเชียร์ก็ขอขอบพระคุณอาจารย์เด้อครับผม ครับเช่นเคยครับพี่น้องเนาะฝากเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์ให้กับก็มาเชียร์น้ำเชียร์ในเด้อครับผมครับ ไปรับชมรับฟังตัวเลขกับอาจารย์กันเลยครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ครับก็มาเชียร์สวัสดีอาจารย์ครับผม
ครับผม
ครับ
เป็นยังไงท้องฟ้ามื้อนี้
ท้องฟ้ามื้อนี้เริ่มมีแดดแล้วครับอาจารย์
บ่
ครับตกแน่อยู่แต่ว่ามีแดดแล้วบัดนี้
ผม มืดฝนปล่อยๆมาบ่พอเปียก
โอ้ครับผม
เอา Happy Birthday เด้อ
ครับอาจารย์ครับผม
เป็นยังไงสนุกบ่เมื่อคืนน่ะ
ครับ
เบิ่งแต่คลิปบ่ได้ไปนั่งกินน้ำ
ครับ ครับ
ไกลโพดไกลโพด
ครับผม
ไปถูกรางวัลที่หนึ่งก่อนเนาะ
โอ้ถูกรางวัลที่หนึ่งแล้วก็อาจารย์ เชิญเลย
เที่ยวเล่นอยู่พี่สาวอยู่เซกาพุ่นแหล้ว
ครับ
เอาสรุปโค้งสุดท้ายเฮา
โค้งสุดท้าย
ครับผม ผมก็ยังยืนยันวิ่งบนตัวเดิมได้เลข4ครับ
ครับ
หลักร้อยลดมาให้หน่อย2ตัวเหลือ3กับ4
103กับ4ตัด 7 ครับผม
ครับผม ครับผมเพิ่มชุด2ตัวไป4ชุด ชุดเดิมแล้วครับย้ำ14
14
34
34
74
74
94
94
เผื่อมันดับไม่อยู่3ตัวนี่8ชุดนี่ลงได้ไหมเนี่ยให้ FC จับเอง
ตัวไหนครับ
3ตัว
3ตัว
ถ้าจับหมดมันจะ8ชุดไง
8 ครับ
8ชุดตรงๆเลย
8ชุดตรงๆครับ
ครับ314
314
414
414
334
334
434
434
374
374
474
474
394
394
แล้วก็494
494
ครับผม
8ชุด
ครับ 8ชุดตรงนะครับเต็มเลย
เต็ม ตรงความครับผม
ครับ ครับผม ดับบน8ลงให้หน่อยงวดนี้
ลงเลยป่ะครับ
ตั้งแต่ต้นปีมาดับตลอดครับ มันดับอยู่3หลักตลอดนะ
ดับบน8 8ครับ
ครับผม ครับเลขไม่มาด้วยกัน0139
เอาลงยังบ่ครับ
ลงเลยลงครับเผื่อเขาเอาไปใช้ตัดกัน
ลง
ไม่มาด้วยกันข้างบนนะ
เลข ไม่มาด้วยกัน
ครับ0139
ครับ
ครับวิ่งล่างยังตัวเดิมนะครับเดี๋ยววิ่ง3กับ6อยู่
วิ่งล่าง3กับ6ครับ
ครับผม36 38
36 38
แล้วก็กัน58ไว้ตัวหนึ่งครับ
58กัน
ครับผมประมาณนี้แหละครับ
นะครับผม
คิดว่าน่าจะแปะจวดกันบ้างนะงวดนี้
ที่ว่าเน้นคักๆนี่มีตัวโปรดบ่ครับผม
ตัวโปรดบ่ ถ้ามันออกของอาจารย์ต้อยกันนี่แล้วสองหางนี่แหละ
ไหนครับผม
334กับ3กับ434
334กับ434
ครับแล้วก็ ถ้าไม่โดนดับเลย9มายังโดนดับแต่มันจะดับไม่อยู่นะครับผม แล้วก็มันนี่แหละ3394แล้วก็494นี่แหละครับที่ตั้งแต่ต้นมาเลยยังชอบอยู่
ครับ
ประมาณนี้นะครับ
นี่แหละครับพี่น้องลองเบิ่ง
ครับ
เลขล่างนี่แหละครับโอ้ตอนแรกให้36เนาะ ตัวเน้น
ตอนนี้ก็มา36 38ครับผมกัน58ไว้
36 38
ครับ
กัน58ครับ
ครับ
โค้งสุดท้ายดับบน8ครับ
ครับผมดับ8
ดับบน 8
สูตรนี้มันดับ10หน่วยมา19งวดแล้ว
ครับ
แต่ ตั้งแต่ต้นปีมายังไม่ผิดเลย ครับ
10หน่วยอย่างเดียวป่ะครับ
มันดับอยู่3หลักเลยตั้งแต่ต้นปีมาเนี่ย ครับ
นี่ครับเอามาคัดให้เน้นๆแล้วครับพี่น้อง
ครับ
ครับโค้งสุดท้าย เข้ากาได้ครับนี่
เอาเมื่อแรงนี่แหละครับผมพอดี
อ๋อ
ตื่นนอนแล้วก็เลยเมื่อเช้าบ่มีเน็ตไหม
ครับ
โอ้ตั้งเครื่องมือฟ้ามันมืดมั้ง
โอ้สัญญาณมีปัญหา
ครับผม เฮ็ดหยังบ่ได้เลย
ครับ
ครับ
เอาก็มาเชียร์กะ สิรบกวนอาจารย์เซียนเขาใหญ่เท่านี้เด้อครับผม
ครับผมสวัสดีครับ
ขอบพระคุณครับโชคหมานไปน้ำกันสวัสดีครับ เอาครับพี่น้องครับผม เพิ่นก็มาย้ำโค้งสุดท้ายครับพี่น้องเนาะ ครับ เพิ่นก็ว่าเลขเพิ่นก็ไปชนกับอาจารย์ต่อยอยู่ครับผม ครับ มีอยู่ประมาณสองคู่นี่ครับพี่น้องเนาะ ครับ ที่เพิ่นมักๆ เอามาเริ่มต้นที่วิ่งบนเลยครับผม วิ่งบน 4 ครับ หลักร้อย 3 กับ 4 ครับพี่น้อง ซึ่งเพิ่นก็ให้หลักร้อยไว้ครับผม หรือว่าตัวเด่นตั้งแต่พุ้นละครับพี่น้องเนาะ ต่องวดเลยครับผมนี่ ปล่อยต่องวด เด่นบน 4 ครับ นี่เพิ่นให้ต่องวดครับ ครับ นี่ก็จะมาสรุปโค้งสุดท้ายครับผม วิ่งบน 4 หลักร้อย 3 กับ 4 สองตัวบนก็จะมี 14 34 74 94 ครับ สามตัวบนเพิ่นให้แปดชุดครับพี่น้องเนาะ ตรงๆ ไม่ต้องกลับครับ 314 414 334 434 374 474 394 494 ครับ ก็มาเชื่อถามว่าอาจารย์มักชุดใดครับผม มักสี่คู่คือ 334 434 394 494 ครับผม ครับ 494 ก็เห็นหลายอาจารย์อยู่เด้อครับพี่น้องครับผม ครับ เลขดับหรือว่าเลขไม่มาด้วยกันครับพี่น้อง 0139 เบิ่งเป็นแนวทางเด้อครับพี่น้อง 0139 ไม่มาด้วยกันบน ดับบน 8 ทุกหลักครับผม เซียนเขาใหญ่ วิ่งล่าง 3 กับ 6 ครับ สองตัวล่าง 36 38 ครับผม ตัวเน้นกันอีกตัวหนึ่งคือ 58 เด้อครับผม ครับ วิ่งล่าง 3 กับ 6 นี่แหละครับพี่น้อง เอา ท้ายคลิปนี้ เก้ามาเชียร์ก็ขออวยพรให้พี่น้องที่โชคดีเด้อครับผม ครับ ช่วงนี้ก็จะเป็นโค้งสุดท้ายครับพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเก้ามาเชียร์ก็จะไปถามอาจารย์ชายแดนครับพี่น้อง คู่เงินคู่ทองครับ เพื่อว่าอาจารย์เพิ่นได้เฮ็ดไว้ครับพี่น้อง หรือว่าถามพ่อหลองครับผม เลขที่พ่อมักที่สุด หรือว่าที่พ่อซื้อไว้มีตัวใดครับผม ซึ่งไปถามข่าวๆ ของพ่อนำครับ ก็จะมาเป็นโค้งสุดท้ายให้พี่น้อง FC ครับผม ครับ แล้วก็เลขของอาจารย์สายบุญวัดป่า เลขวิ่งมีที่มาครับพี่น้อง หรือว่าเลขของพ่อบินเดี่ยว เลขนั่งเอาครับผม คืนวันพระครับ เอา ท้ายคลิปนี้ เก้ามาเชียร์ก็ขออวยพรให้พี่น้อง FC โชคดีเด้อครับผม 1 กรกฎาคม 67 สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ